นี่ของที่เขาขนไปมื้อนี้อย่างหลาย คนละขับ คนละขับ คนละขับขับดีๆเด้อ ลงมา เต็มซาเล้งอีเซ็ตเกิบอีเดีย นาเขาเจ้าเขางามงาม ทางไปนาเป็นหลุมเป็นบ่อขนาด คันเฮ็ดฝนตกนี่แฮ่งสิคักเดะเนาะ งาม เอื้อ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  เอื้อ
เฮ็ดมันซุ่มอยู่เห็นบ่
มันเกิดนำฮากมันแม่ มันเป็นแบบนี้
เกิดนะ
ต้องเอาฮากมันไปซำเอา
เขาจะใส่ได้ป่ะเขาจะใส่
อ้าวซื้อเสียมาแล้วคือบ่ใส่
ใส่ที่ไหนเธอแม่บ่จักใส่คือกันฟ้องบ่ใส่ว่าเป็น
รดน้ำบ่ มันบ่ซุ่มมันแห้งแองแตง
แห้งแองแตง
รดน้ำให้อยู่บ่นี่
อย่ามาเรียก
เรียกเธอ
คือบ่มาขนซอย ก็ย่างหนีเฉยล่ะ
มันสิกัดกินละเด้ มันเลียติ โอ๊ะ อ้าว ปากแตกว่ะ
แมงเกอร์
ถุงตีนไผมันอยู่แถวนี้
ถุงตีนหนูนี่ล่ะตกน้ำมั้งหั่น
ตกน้ำแน่เลย
ตกน้ำให้หน้า
อ่ะ มันคือออกหน่วยล่ะ
เอา
เอามันเก่ง
บ่แม่น
ใส่กกบักหมี่ กกบักม่วงเด้นี่ สิได้ใส่กกบักหมี่ บ่มีดอกกกบักหมี่
กกบักหมี่
อันนี้คือดอกมันป่า เฮาสิเอาไปซำ ดอกมันป่ามันป่งตามฮากมันนี่ เดี๋ยวเฮาสิเอาไปซำ ฮะ บ่ได้มักอ้อยดำเด้แม่
นี่เด้อพี่น้อง ระหว่างที่เฮารออันเพิ่นไปเบิ่งสวน เฮามากินบักม่วงหาวมะนาวโห่เนาะ เฮ็ดแบบมีหยังก็ใส่ไป คุยคำใหญ่ๆ มาเด้อพี่น้อง อืม